สวัสดีครับพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เรายังวาดตัวเจ้าแมวอ้วน Pusheen อยู่นะครับ เราจะมาวาดต้อนรับลอยกระทงกัน ตัวประมาณนี้นะครับ ความสูงประมาณนี้เลย อันดับแรกก็ วาดเป็นวงรีนะครับ แล้วก็ เติมหู ตรงขึ้นมาเป็นหูนะครับ ตรงขึ้นมาเป็นหู แล้วก็มีตา สองข้างนะครับ มีลายตรงหัว จมูกกับปาก แล้วกระทงนะครับ กระทงเราไม่ต้องมีรายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่า ตัวการ์ตูนเรื่องนี้รายละเอียดมันไม่เยอะนะครับ ก็จะเป็น มีมือถืออยู่ แล้วกระทงก็จะเป็น กีบไม่ต้องเยอะมากครับเป็น3กีบก็ได้ แค่นี้ก็พอนะครับ มีเทียน มีธูป หนวด แล้วก็ขา แล้วก็มีหางนะครับหางด้านข้างปึ๊บ ไม่ต้องเยอะมาก ใส่ลายข้างตัวให้ด้วย ช่วงนี้จะวาด ลอยกระทง บ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าใกล้ถึงวันลอยกระทงละ ต่อมาเรามาตัดเส้นกันนะครับ เขียนลายที่หัว หนวด แล้วก็ลูกตานะครับ ตามลำดับไปเลย ต่อมาวาดหาง ลายที่ข้างตัว ลายที่ข้างตัวนะครับ เสร็จแล้วก็ วาดมือก่อนนะครับ แล้วค่อยมาวาดกระทงต่อ พุชซีนเป็นตัวการ์ตูนที่ รายละเอียดไม่เยอะนะครับ วาดไม่ยาก น้องๆที่ จะหัดวาดรูปแล้วหรือคนที่วาดรูปยังไม่ค่อยเป็นนะครับ อาจจะหัดจากตัวพวกนี้ก่อนก็ได้นะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พุชซีน จะมาชวนเราไปลอยกระทงกันนะครับ ง่ายๆเนาะสำหรับใครแบบอยากวาดรูปลอยกระทง ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ต่อได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ